โอ้ยมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย เว้ายาก ไปยังมาอย่างเปียกมอดหยอกเดี๋ยวกลับไปเอารถมาหับเมียก่อน ห้วยได้ไอ้ไข่มาตัวนี้ งานศพอันพ่อลูกแพรอุไรพร เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษพระราช กิติรังสีบ่นอเพิ่นให้มาองค์หนึ่งเนาะครับ เออพระอาจารย์ทนเพิ่นได้มาสองเพิ่นเลยแบ่งองค์หนึ่งผมบ่ทันเพิ่น ให้พ่อถึงเลขถึงเบอร์เด้อลูกเด้อ ให้พ่อมีโชคมีลาภเด้อห้าน้อยมื้อแลงนี่
เจ้าเว้านี่เจ้าก็บ่ถูกดอกเจ้าก็ฟังเพิ่นเป็นคนใต้มาฟังภาษาอีสานอยู่เดะ
เอาข้อยเว้าบ่เป็นเนาะ
หือ
เจ้าก็ได้จะเว้าเป็นซะบ่อีแม่
ก็พอได้อยู่
เอาเจ้าก็บอกแทนข้อยได้ติเรา
ฟังเว้านำตามข้อย
โอ้ยคือสิยากแท้เนาะ <laughs> เป็นหยัง
พร้อมยัง
ก็สิพร้อมตัวเว้ามาโลดเป็นหยัง
อ่าเริ่มเด้อ
ไอ้ไข่
ถ้าให้
ถ้าหายอีหยังบ่ได้มีหยังห่อ
ถ้าให้
อีหยัง
ถ้าให้เว้าตาม
แม่นหยังถ้าหาย ถ้าหาย
เว้า พอถูกหวย
พอถูกหวย
พอ
พอ
ถูกหวย
ถูกหวย
พอ
ขอ
พอ
ขอ
จะซื้อ
จะซื้อ
หิ้งพระให้
หิ้งพระให้
เออเว้าเว้าไวๆบัดนี้ถ้าให้พอถูกหวย
เออบอกไว้ไว้บัดนี้
พอต
เอาอ่ะฮะ
พอตามที่สอน
เว้าตามที่สอนนี่บ่
เออว่าข้อยพาเว้าเมืองหิ้ง
เออพอคือสิจื่อได้บัดนี้
ถ้าให้
จะให้
พอถูกหวย
พอถูกหวย
พอจะซื้อ
พอจะซื้อ
หิ้งพระให้
หิ้งพระให้
เออ
เออ เอา
บ่ได้ดอกบ่ถูกดอกมันสิเป็นแนว
บ่แม่น
บ่ต้องบ่
ความมันว่าบ่เป็นเนาะพี่น้อง
ขอว่าไปขอกุมารทองซะง่ายกว่า
นี่ครับ นี่ครับ ไอ้ไข่ครับ ถ้าพอถือหวย พอสิให้
พอจะซื้อ
เออพอจะซื้อ
หิ้งพระให้
หิ้งพาให้ เนี่ยให้มันคือสิได้
ให้
มันยังให้
ให้ให้นั่นให้
โอ้ซื้อให้โอ้ยขอเลยคือพอแต่ให้ไก่บ้านเฮาเนาะ
เออ ถ้าสิให้พ่อถือถ้าสิให้พ่อถือหวยนั่น
อืมถ้าพ่อถือหวยพ่อสิซื้อหิ้งพาให้
พ่อสิซื้อหิ้งพระให้
บ่โอ้ยขอละวานบ่ฮอดให้ไก่ให้